สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่ที่ไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์ถนนมะลิวัลย์นะครับได้ข่าวว่าอยู่ที่นี่นะครับมีบูธเครื่องมือช่างให้เลือกเยอะมากๆเลยแล้วก็ข้างในเนี่ยครับมีบูธของ BOSCH ด้วยนะครับซึ่ง BOSCH เนี่ยมีเครื่องมืออะไรบ้างแล้วจะเยอะขนาดไหนจัดได้เป็นยังไงบ้างมีเครื่องมืออะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวเราเข้าไปชมกันที่ไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์ถนนมะลิวัลย์กันเลยนะครับในวันนี้ก็ได้มีโอกาสผ่านเข้ามานะครับแล้วก็อยากจะมาดูเครื่องมือต่างๆนะครับช่วงนี้ อยู่ของ BOSCH อยู่ที่ ไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์ถนนมะลิวัลย์เนี่ยมีโปรโมชั่นอะไรดีๆเด็ดๆบ้างนะครับเราเข้าไปรับชมกันเลยครับผม ตอนนี้ก็เป็นช่วงเทศกาล Merry Christmas นะครับ Happy New Year ปีใหม่นะครับก็มี ต้นคริสต์มาสแล้วก็จัดงานนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับก็มีบูธเครื่องมือหลากหลายเลยครับผมแล้วก็สินค้าเครื่องมือต่างๆอุปกรณ์วัสดุก่อสร้าง ครบครันเลยครับผมโอเคครับตอนนี้เราอยู่ที่ด้านหน้าบูธของ BOSCH แล้วนะครับเดินเข้ามาทางซ้ายมือบูธแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเครื่องมือแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ภายด้านหลังตรงนี้นะครับ ที่อยู่ทางด้านหลังตัวนี้นะครับว่ามีอะไรบ้างแล้ว มันเป็นยังไงมีเยอะขนาดไหนนะครับแค่มองดูจากภายหลังของผมนะครับก็โดบก็เยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันครับว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรดีๆแรงๆเด็ดๆกันบ้างนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ BOSCH ช็อปครบรับเลยนะครับผมเฉพาะที่ BOSCH Power Space ที่นี่นะครับผมเป็นที่แรกแล้วก็ที่เดียวนะครับที่ไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์ถนนมะลิวัลย์นะครับซึ่งเป็นที่แรกของภาคอีสานเลยนะครับ โปรโมชั่นเนี้ย จนถึงสิ้นปีเลยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีเลยก็ถ้าเราช็อปครบ หนึ่งพัน บาทรับทันทีนะครับผ้าบัฟช็อปครบ สามพัน รับหมวก ช็อปครบ หกพัน รับชุดดอกสว่านนะครับช็อปครบ เก้าพัน บาทนะครับรับชุดอุปกรณ์เสริมของ BOSCH ครับผมถ้าช็อปครบ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทรับไปเลยทันทีนะครับ BOSCH Go Gen ทู ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับผมถ้าช็อปครบ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทรับฟรีทันทีนะครับสว่านกระแทกสี่หุน จี เอส บี หกร้อย ต้องบอกว่าครบคุ้มจริงๆครับโปรแรงด้วยตอนนี้นะครับผม และยังไม่พอนะครับผมก็มีสินค้าราคาพิเศษนะครับจำนวนจำกัดครับผมแท่นชาร์จพร้อมแบตเตอรี่นะครับจากราคาเต็ม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทลดเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองครับแล้วก็ช็อปครบรับฟรีนะครับผมสำหรับสินค้า BOSCH มีสินค้าโปรโมชั่นต่างๆ จัดลดราคาอย่างแรงเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเดินดูในส่วนต่างๆนะครับผม เริ่มตั้งแต่ด้านหน้านะครับ ก็มีเครื่องมือ Power Tool อ่าที่เป็นในส่วนของไร้สายนะครับ สิบแปด โวลต์ของ BOSCH นะครับ ที่นี่ต้องบอกว่าเอามาครบแล้วก็เยอะมากๆครับในบูธนะครับ สังเกตดูตัวไหนที่ออกมาใหม่เนี่ย ที่นี่น่าจะเอามาจนครบแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นกบไร้สายนะครับผม ผมเคยรีวิวตัวนี้ใช้ดีมาก นุ่มแล้วก็ใช้งานง่าย ตัวนี้แม็กไร้สายนะครับผม นี่แม็กแบตเตอรี่นะครับของ BOSCH ตัวใหม่เลย ใช้กับลูกแม็ก F ทั่วๆไปได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกแม็กใช้กับลูกแม็กที่ขายตามท้องตลาดทั่วไปได้เลยนะครับ มี safety แล้วก็ปรับความลึกความตื้นได้ครับผมในส่วนอื่นๆ เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละเครื่องในคลิปย่อยๆนะครับ คลิปต่อๆไปเนี่ย เดี๋ยวจะมารีวิวแต่ละเครื่องให้ทุกท่านได้รับชม แต่วันนี้นะครับ อยากจะให้ทุกท่านได้ดูว่าเครื่องมือต่างๆที่จัดอยู่ที่นี่นะครับ มันเยอะแล้วก็ครบจริงๆครับ อยู่นี่ครับ อย่างเช่น Accessory หรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือ Hand Tool อ่า นี่ครับ ไขควง ปากต่างๆนะครับ แล้วก็ดอกเจาะใบตัดใบเจีย อ่า ใบตัดซีรีส์ของ Expert นะครับผม ดอกเจาะ มีครบหมดเลย อันนี้ก็เป็นดอกเจาะที่เจาะไม้ได้ ดอกเจาะกระเบื้อง อ่า อันนี้เจาะกระเบื้อง เจาะเซรามิก เจาะได้เลย เจาะผนังได้เหมือนกันนะครับผม นี่ อันนี้ BOSCH Expert นะครับผม สำหรับเจาะไม้เนี่ย ตัวเนี้ยเคลมได้เลยว่าเจาะได้รวดเร็วมาก แล้วก็คมมากๆครับผม แล้วก็ถัดมานะครับ ใบตัดใบเจีย อ่า อันนี้ใบตัดปูน ใบตัดคอนกรีต ใบตัด Universal ที่ตัดได้หลากหลายประเภทนะครับ ใบตัดหินก็มี ใบตัดเพชร อ่า นี่ทางด้านนี้ก็จะเป็นดอกสว่านนะครับ เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูน อันนี้เป็นชุดดอก trimmer นะครับ ครบชุดแบบนี้เลยจัดเซตมา แล้วก็ชุดดอกสว่านนะครับ เจาะไม้เจาะเหล็กเจาะปูน จัดเซตมาในชุดแบบนี้นะครับ ครบครบคุ้มคุ้มนะครับ ราคาที่นี่ก็ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นราคาที่ถูกมากๆเลย เท่าที่ผมเห็นมาจากหลายๆร้านนะครับ อยู่เนี่ยถูกมากๆ แนะนำเลยครับผมที่ไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์ถนนมะลิวัลย์นะครับ นี่อุปกรณ์เลเซอร์ก็มีนะครับ เต็มเลย ตรงชั้นนี้ ในส่วนของทางแผงด้านหลังตัวนี้นะครับ ที่แขวนอยู่ ก็เป็นเครื่องมือสว่านอ่าสว่านแบตเตอรี่ สว่านไฟฟ้ามีให้เลือกเยอะเลยครับ ด้านล่าง เลื่อยวงเดือนนะครับโอเค มาที่นี่ยังไงก็ครบแน่นอนครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการรีวิวที่ดูโดยรวมนะครับของบูธ BOSCH ที่ไทยพิพัฒน์ฮาร์ดแวร์ถนนมะลิวัลย์นะครับก็เยอะมากๆเลยแล้วก็มีของใหม่ๆมีโปรโมชั่นดีๆเด็ดๆที่นี่ที่เดียวราคาเขาดีมากๆครับผมและถ้าท่านใดไม่สะดวกที่มาหน้าร้านนะครับสามารถสั่งทางผ่านออนไลน์ได้เลยนะครับผมอยู่ที่บ้านกดสั่งผ่านทางออนไลน์ก็จัดส่งถึงบ้านเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวมีอะไรดีๆมาแนะนำเพื่อนๆอีกติดตามชมกันได้ตลอดนะครับเผื่อเพื่อนๆท่านใดสนใจอยากให้ผมรีวิวเครื่องมือตัวไหนของ BOSCH สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวในครั้งหน้ามีอะไรดีๆมาแนะนำมารีวิวอีกติดตามชมกันได้ตลอดนะครับ สวัสดีครับ